ค่ะวันนี้นะคะก็พามาเที่ยวศาลเจ้านะคะคิโนมิยะค่ะพ่อแวนบอกว่าอะไรนะมีต้นไม้นะคะ อ๋ออายุเกือบ 2,000 ปีเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ แม่ถ่ายเป็นวิดีโอไว้นั่นเลยเดี๋ยวแม่ไปแคปเอง โอ้ นี่ค่ะ อะไร100 เมตร อ๋อต้นไม้ใหญ่ 2,000 ปีโอเคเดี๋ยวไปดูกัน ล้างมือก่อนนะคะล้างมือก่อนที่จะเข้าวัด ล้างสิ่งสกปรกออกก่อน แล้วก็ไปข้างในกัน สีบนไดที่เนี่ย เขาปลูกต้นไม้สลับแบบนี้เลยนะ สวยนะน่ากินเหรอลูก โดนัทเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวไปดู จุดอื่นกันปะ พ่ออยู่ไหนอะ ว้าวนี่ค่ะทางที่เดินไปดูต้นไม้ใหญ่ เขาทำเป็นปูนแบบนี้เลยเหรอ <laughs> หน้าสไลเดอร์เลยเนาะหน่อยเนาะ
โอ้สวยก็ได้มา
ดูซิต้นไม้ใหญ่อยู่ไหนนะ อ๋อ นี่ค่ะต้นนี้นะคะอายุ 2,000 ปี โอ้โห โอ้นู่นค่ะเขียวชอุ่มไปนู่นเลย อ่ะนอมาไหว้ พระขอพรกันลูกไป โอ้ อ๋อ เขาจะทำร้องเพลงกันเหรอ ไปเดี๋ยวโนอาไปไหว้พระนะลูกนะ ไหว้ต้นไม้อุ้ยจับได้ด้วยเดี๋ยวแม่จะไปจับ อือฮะ เดี๋ยวแม่แหม่มนะคะจะไปจับที่ต้นไม้ค่ะ ว้าว ดูแบบ ชื่อต้นอะไรนะ โนอาขอพลังหน่อยจ้า ทูจ้ายังลูกทูจ้าทูจ้า ต้นไม้เขามีอายุมากกว่าหนูอีกนะ ไว้จับแล้วรู้สึกได้พลังเลยอะ โอ้ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีน้ำไหลด้วย รอบต้นไม้ แม่ก็ถ่ายทุกมุมเลย อ๋อ เนี่ยมีดอกไม้ที่งอกมาจากอันนี้ด้วย ไม่รู้ว่าเป็นกาฝากหรือเปล่านะ สวยเนาะ โอ้ เดี๋ยวแม่รูปอีกดีกว่า <laughs> ต้นไม้ โอ้ ตรงนี้ค่ะ นี่ เขามีให้ขึ้นมาดู ว้าว จากมุมบน นี่ สวยมาก น่าไหว้พระกับทุจ้ากับลูก โอ้ เดี๋ยว นี่นะคะที่เรามาเช้านะคะ เนี่ย แค่8 โมงกว่าคนเริ่มมากันเต็มแล้ว เนี่ย นี่ค่ะ เขาก็ไปไหว้ศาลเจ้าหมาจิ้งจอกกัน เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวต่อแล้วค่ะ เดินกลับมาค่ะ ก็ยังแบบมาหอมตรงนี้อยู่ หอมไกลไปถึงตรงนู้นเลย กินแบบมะลิเลยอ่ะ ตาย เดี๋ยวแม่ก็ต้องไปหาปลูกอีกแล้วค่ะ หอมมาก โอ้เนี่ยค่ะ หนุ่มหล่อเรียบร้อยของแม่ค่ะ แม่ก็สงสัยทำไมพี่จิตเขาเรียบร้อยจัง เห่าก็ไม่เห่าไปไหนไม่ดื้อไม่ซน รอในรถก็รอเงียบๆไม่กัดไม่อะไรเนี่ยค่ะ เป็นหนุ่มหล่อที่เลี้ยงง่ายมากๆเลย สุดหล่อของแม่เนี่ยไอหัวแหว่งอ่ะโดนน้อง เอากรรไกรตัดหัวก็นั่ง ให้น้องเอากรรไกรตัดขนหัวดูสิน่ะ ไหมลูก โอ้โห เมืองนี้อยู่ริมทะเลเลย